กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ วันนี้ Mystery Draw ได้เข้ามาประจำเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระยะเวลา ยี่สิบ ตุลาถึง สี่ พฤศจิกายน คุณผู้ชมครับ Mystery Draw มาแล้วนะครับ เพราะเขาบอกว่า ยี่สิบห้า ที เอส กับ ยี่สิบห้า Icon Match จะเป็น Limited เราต้องมาเก็บสะสมไว้ซะหน่อยแล้วกันนะครับ มาวันนี้ก็สัก สิบ ใบเทาแล้วกันนะครับ หนึ่งชุด หนึ่งชุด สิบ ใบเทานะ ผมก็จะเลือกเป็น reward หกนะ จะมี reward ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ จะมี หก reward ผมเลือกเป็น reward หกแล้วกันนะครับ ได้การันตีบวก แปด ยี่สิบห้า ที โอ ที เอส และ ยี่สิบห้า Icon Match นะครับ มาดูว่าผมจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะครับ ไปฮะ ลุยครับ ในวันที่เศร้าๆแบบนี้ ขอให้จุจิได้ขยี้สักหน่อยเถอะจ้ะนะครับ จะมีตั๋วดำให้เราได้เห็นหรือเปล่านะครับ โอ้โห เฮ้ย มันเอาเต็มแม็กเลยเหรอ เฮ้ย มันเอาเต็มแม็กเลยเหรอเพื่อน เฮ้ย เอาดีๆนะสอง โอเค เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจู้ขออนุญาตรับรางวัลและเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ มาครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาดูกันหน่อยว่า สิบ ใบเทาหรือ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราจะได้ M ทั้งหมดเท่าไหร่นะ ตอนนี้เรามีอยู่ ยี่สิบแปด ล้านล้านนะครับ ตีไป ยี่สิบเก้า แล้วกันนะครับ ตีไป ยี่สิบเก้า แล้วกันนะครับ เรามาโบ๊ะบะดูก่อนว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชมครับก็เราได้ M มาทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ล้านล้านนะ สิบ ใบเทานะครับ สี่สิบเจ็ด ล้านล้าน แล้วก็ได้การ์ดมาอันนี้อะไรเนี่ย สามถึงแปด โอ วี อาร์ All นะครับ ห้าถึงแปด โอ วี อาร์ All และการันตีบวก แปด หนึ่งใบนะครับ ก็มาไม่ต้องอะไรกันเยอะแยะนะครับ สามถึงแปด ถ้าออก แปด ก็สวยงามก็ได้เสริมนะครับ ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดวงเรามันตกนะครับ อืม นะครับ อุ้ย เฮ้ย เพิ่งแพ้ไปเมื่อคืน เฮ้ย เฮ้ย อย่าตามมาหลอกหลอนกันได้ไหมล่ะ เออ โปรตุเกส ซี บี แมนซี ลูเบนดีอาร์ตเหรอ โอเค มาครับคุณผู้ชมไปกันต่อนะครับ ก็ สามถึงแปด มันก็ได้ลุ้นอะไรไม่เยอะหรอกนะครับ สามถึงแปด มันก็ลุ้นอะไรไม่เยอะ แต่ว่าถ้ามันลั่นมันก็ดี แต่ว่า ฮะ ใครอะ เมนดี้เหรอ บวกแปดมั้ยเนี่ย มาครับคุณผู้ชมมาฮะไปกันต่อห้าถึงแปดนะครับถ้ามันจะลั่นเดี๋ยวมันก็ลั่นเองแหละส่วนมากเรามันจะลั่นกับไอ้ใบพวกนี้อยู่ห้าถึงแปดเนี่ย นะเป็นปีสวยๆมาหน่อยเฮ้ย จี ไอ ยู อ่ะ ฮะเฮ้ยอเล็กซิสซันเชสบวกแปดปะเนี่ย โอ้ คุณผู้ชมครับก่อนจะจัดใบสุดท้ายนะครับผมแวะมาแพ็คแพ็คพอลสองก่อนแล้วกันนะครับแวะมาก่อนนะฮะก่อนจะไปจัดใบสุดท้ายนะครับขอแวะมาสักหน่อยแล้วกันเราก็ต้องลั่นมันต้องมีบ้างแหละ เออมันต้องลั่นให้กันบ้างแหละเว้ยหุยยี่ห้า ที เอส โปรตุเกสโอ้โห คุณผู้ชมครับ ใบสุดท้าย และ ท้ายสุด นะครับนี่คือใบสุดท้ายและท้ายสุด ของกิจกรรม Mystery Door ยี่สิบห้า ที โอ ที เอส และ ยี่สิบห้า Icon Match คุณผู้ชมจ๋าเราจะรู้เรื่อง ว่าเราจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งเดินทางมาเนิ่นนานแล้วสำหรับกิจ ยี่สิบห้า ที โอ ที เอส และ Icon Match เขาจะเป็น Limited แล้วคุณผู้ชมจ๋าเขาจะเป็น Limited Edition แล้วเขาจะเป็น Limited Edition ขอให้ นักเตะออกมาสะบึ้นกึ้น ยี่สิบห้า ดี เอส ฮอลแลนด์ ซี เอ เอ็ม เฮ้ย ใครอ่ะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะก็ผลประกอบการของเรา นะฮะนี่คือใบละสิบใบเทา นะครับก็ได้ซิมอน นะบักซิมอนแล้วก็อันนี้ได้มาจากแพ็คพันสอง นะครับเดียโก้คอสตาแล้วก็ได้ลูเบนดิอาสมานะครับถามว่าแย่ไหม ผมก็ต้องตอบเลยว่าแย่มาก มาครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันอีกหนึ่ง ไอ ดี ซึ่งเป็น ไอ ดี ของเสี่ยดูไบนะครับได้ส่งมาเปิด reward หกอีกหนึ่งชุดเราก็ได้เงิน M มาทั้งหมดสี่สิบแปดล้านล้านนะครับหนึ่งชุดโดยประมาณนะแล้วก็การ์ดอีก สามถึงแปด สามใบ นะครับเอ่อห้าถึงแปด หนึ่งใบและการันตีหนึ่งแปด top price หนึ่งร้อยอีกหนึ่งใบ ไปฮะ โอ วี อาร์ ห้าถึงแปด ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับผมและสปอนของผมครับขอให้เป็นวันที่ดีครับ มาครับ อาฮิ อาฮิ อาฮิใครอ่ะ มาครับคุณผู้ชมใบสุดท้าย เขาบอกว่าของชิงของชิงก็คือของชิงมันจะเป็นของชอมไม่ใช่เป็นไปไม่ใช่ของชิง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า การันตีบวกแปด ท็อปหนึ่งร้อยมีให้เห็นแน่นอนครับเอ็มบัปเป้จูดเบลลิงแฮมเอ่อซาร่ามีให้เห็นแน่นอนครับ จากอดีต jujija อืมซึมัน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 เน มันเอโซซามันอาโซเซมันเอโซซามันอาโซเซ มันเอโซซามันอาโซเซมันเอโซซามันอาโซเซ โซเซโซ ซา ก็เดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยนะครับหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นิโควิลเลียมมานะครับหนึ่งตัวและก็อยู่ในตลาดอีกหนึ่งตัว นะครับจะขายออกตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ดูดิ ลูกแม่นตัวนี้ผมบวกเจ็ดอ่ะถ้าบวกแปดนะถ้าบวกแปดเท่าไหร่อ่ะถ้าบวกแปดอ่ะโอ้โห นะครับแล้วก็เอโต้แล้วก็กัตตูโซ่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปเลยแล้วกันนะครับว่าจะร่ำรวยหรือเปล่านะครับมาต่อกันอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับคุณผู้ชมทางบ้านต้องขอขอบคุณเอ่อเสี่ยไนตี้ด้วยนะครับที่ส่งมาให้จันจูเปิดสองชุดนะครับขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณมากๆขอให้เจริญรุ่งเรืองมาครับคุณผู้ชมเรามาลุ้นกันที่สามถึงแปดก่อน นะครับนี่คือคือมันก็อาจจะดูสิ้นหวังแหละนะครับแต่ผมก็คิดว่าเราก็ควรจะมีความหวังไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อมันโตมาซิกูรูนะครับเออเฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า บวกแปดไหมเนี่ย เออ เราก็ต้องมีความหวังอยู่แล้วใช่ไหมคนดูสามถึงแปดอ่ะมันก็ต้องหวังบ้างแหละ ใช่ไหม เออโอ้ คุณผู้ชมครับสองใบสุดท้ายที่น้องเขาส่งมาให้จานจุเปิดการันตีบวกแปด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า Top Price หนึ่งร้อย ท็อปร้อยนะครับคุณผู้ชมครับเราจะได้แก้มือน้องเขาบอกว่าขอให้ใช้คางเปิดนะครับขออนุญาตร่ายรำพระคาถาสักนิดนึงเออสมสมส อืม มันเนโซซามันอาโซเซมันเนโซซามันอาโซเซ มันเนโซซามันอาโซเซมันเนโซซามันอาโซเซ โซเซโซซา ขออัญเชิญ ยี่สิบห้า ที เอส ออกมาโลดแล่น ใน ไอ ดี นี้ ฮอลแลนด์ อาร์ ดับเบิล ใครอะ ดุมฟี่หรอ คุณผู้ชมครับ เคยมีใครหลายคน ถามเราตอนเด็กไหมครับว่า เฮ้ย โตมาอยากเป็นอะไรวะ แต่ผมคงไม่ตอบว่าโตมาซิกูรูหรอก นะครับ เพราะว่าโตมาซิกูรู มันจะทำให้ สบู่มาถูหมือแฮ่สบู่มาถูหมูแฮ่ ขอร่ายรำอัญเชิญพระคาถาที่ทำให้เราร่ำรวย มันหนีโซซามหนาโซเซมันหนีโซซามหนาโซเซ โซเซโซซา อ่ามันหนีโซซามหนาโซเซมันหนีโซซามหนาโซเซ โซเซโซซา คางผมคือคางทองคำครับคุณผู้ชม โตมาจิกุรูโตมาจิกุรู คุณเด้อีกแล้วเหรอ คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันสักนิดนึงนะสองตัวก็ห้าร้อยล้านล้าน นะครับที่ผมทำเงินให้นะครับห้าร้อยล้านล้านนะอืม ก็ดูดิตลาดว่างอีกละ คือแบบว่าตัวที่จานจูเปิดนี่มันตลาดมันโล่งอ่ะ นะครับคือตลาดมันโล่ง นะครับเออถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ